สำหรับผมนะครับอาหารมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างการคุยกันการพบปะการเจอผู้คนเพราะผมก็ได้ไปเจอกับ community ของผมก็เพราะอาหารนี่แหละทำให้ผมได้ออกเดินทาง ทุกอย่างที่ผมเดินทางมามันออกมาเป็นร้านเนี่ยทุกอย่างที่ผมเรียนรู้มามันออกมาอยู่ในร้านเนี่ยก่อเตาเองไปจ่ายตลาดเองแค่ในครัวเราไม่อยากพูดคำว่าเสียดายอะทั้งๆที่เรามีโอกาสที่จะทำมันแต่ถ้าเกิดเราพูดคำว่าเสียดายเมื่อไหร่คือมันก็จะมีเรื่องให้ต้องเสียดายไปอีกเรื่อยๆคือถ้ามีโอกาสได้ทำแล้วทำเลยเสียช่างแม่งดิ
หอม smoke หอมกลิ่นเบคอนมาก วันนี้นุ่นอยู่ที่ร้าน Windy F Man นะคะ เป็นร้านที่ Chef ได้ผ่านการเดินทางที่ค่อนข้างจะหลากหลายภายในประเทศมาก เดี๋ยวนุ่นจะพาชาว Sauce ทุกคนนะคะ ไปรู้จัก Chef กันค่ะ ว่าก่อนจะได้จานนี้ Chef ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง
ผมปันครับภูชิตพูนทรัพย์เป็นเจ้าของร้าน Windy F Man ครับ มันเป็นอาหาร feel แบบว่า western แต่ยังมีความเป็นอเมริกันแบบ smoke เป็นองค์ประกอบหลักเลยแหละ
เป็นแบบสไตล์อเมริกัน smoke นี้ป่ะคะ
มันจะเป็นกึ่งลูกครึ่งซะมากกว่าแต่ทุกจุดจะมีความเป็นการลมควันเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นคือสิ่งที่ตัวผมชอบเลย
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในครัวแล้วนะคะ ก็เป็นครัวสำหรับพ่อครัวหนึ่งคนเนาะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะแบบว่า
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะถือว่าใหญ่โดยทั่วไป homey มาก
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าจะร้อนนิดนึงนะในครัวผมอะเพราะว่าด้วยความที่เตาด้วยอะไรด้วย
แล้วเตาอันเนี้ยค่ะ ต่างกับเตาโอเว่นปกติที่เราใช้กันแบบที่บ้านยังไงอะคะ
ตัวนี้ manual เลยครับมาจากการจุดไฟใช้ฟืนทุกอย่างเราจะเก็บความร้อนด้วยหินด้วยอิฐอะไรพวกนี้ด้วย
ได้ดีกว่าเตาปกติ
ได้ดีได้ดีใช้อุณหภูมิที่สูงกว่าเตาปกติด้วยตัวนี้จะใช้เป็นพวกไม้ลำไยไม้มะฮอกกานีอะไรพวกนี้ครับจะเป็นไม้ที่เอาไว้สำหรับเผาในเตาทำอาหารเลยก็คือมันจะไม้มันก็จะแยกไปอีกว่าควรใช้ไม้อะไรที่ไม่เป็นอันตราย กับคนเวลากินเข้าไปอะไรอย่างนี้ใช่
อืม
ร้านนี้เสิร์ฟอะไรบ้าง
ถ้าหลักๆผมจะมีเป็นพิซซ่าพาสต้าสเต็กแล้วก็เบอร์เกอร์จะเป็นอะไรที่เราจะเห็นกันทุกร้านมีแต่รู้สึกว่าเราจะทำให้มันดีดีในแบบที่ว่าเราไปได้เราอยู่ได้แต่ก็มีความคลาสสิกอยู่ในนั้นด้วยคาโบนาร่าอะไรก็จะไม่มีครีมมันจะเป็นแบบความคลาสสิก process แบบคลาสสิกทุก original ทั้งหมดเลย
original หัวใจสำคัญของการทำพิซซ่านี่คืออะไรอะคะ
ตัวแป้งเลยครับแล้วก็อุณหภูมิครับผมถ้าอุณหภูมิไม่ถึงไม่พอแป้งมันก็จะด้านละทีนี้มันถามว่าสุกไหมแต่มันใช้เวลานานกว่ามันไม่ควรอยู่ในเตาเกินแบบ 3-4 นาทีเลย
อันนี้ก็คือใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่ะฮะ หมักมันไว้ก่อนแล้ว1วันแล้วก็เอามาผสมอีกทีเพื่อจะ on ร้านวันไหนคือผมก็จะมาผสมอีกทีหนึ่งเพื่อสำหรับเปิดร้านวันนั้น อะไรที่ทำให้เข้ามาสู่เส้นทางอาหาร จุดเริ่มต้นของตัวผมเองเลยจริงๆคือการเข้าไป เรียนที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับ เลือกคณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจอาหาร ถ้าวิชาเอกมันจะเป็น feel แบบ food science ครับ พอหลังจากนั้นประมาณเกือบปีก็ออกเดินทางแล้ว ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราชอบทำอาหารนะ เราอยากเจอคนไปที่ไหนก็เจอคนแบบนี้เป็นยังไง เราอยากแบบไปคนที่มันนอกเหนือจากที่ที่ผมอยู่มาตลอด 20 ปี การไปอยู่แบบแต่ละที่แม่ง character ต่างกันมาก แล้วผมรู้สึกว่าโอเค มันมีความสุข โอเค ตอนนั้นเราโฟกัสไปที่อะไร ผมก็จะไปที่นั่นเลย มีโอกาสได้มาทำพิซซ่าอยู่กับพี่ผมคนหนึ่งแกเปิดร้านเป็นบาร์แล้วก็เป็นห้องพักชื่อมาริบูสอยู่ที่ทุ่งวัวแล่นชุมพรครับ อันนี้ก็เป็นที่ที่ผมได้เรียนรู้เยอะมาก มีดนตรี มีบาร์และอาหารจะมีแค่พิซซ่า วันนั้นลูกค้าผมจำไม่ได้ว่าลูกค้ามาทานอะไร วันนั้นมันหมด พอเดินออกไปบอกว่าวันนี้ตัวนี้หมดครับ ต้องขอโทษด้วย ลูกค้าบอกเฮ้ยอย่าพูดงั้นดิ มีแล้วออกมาเลย มึงทำอร่อย มึงทำอร่อย มึงทำออกมาเลย เขาเชื่อแล้วว่าเราทำได้ ตัวนี้เป็นกระชาปุรี่ครับ เป็นอาหารจอร์เจียอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับพิซซ่า
และความแตกต่างระหว่างพิซซ่าจอร์เจียกับพิซซ่าอิตาลีนี่ต่างกันยังไงอะคะ
จะต่างตรงที่กลิ่นครับ กลิ่นความหอมของแป้ง ความนุ่มจากนมจากเนยข้างในด้วย
อืม อร่อยเริ่มแรกที่เข้าไปอะค่ะคือแป้งมันมีความนุ่มสิ่งที่แตกต่างจากพิซซ่าอิตาเลียนเลยที่นุ่นแบบเห็นชัดอะค่ะแป้งนุ่มกว่ามากแล้วก็ตัวชีสมันจะมีความหนึบ
อ่าฮะ
หอมความเค็มแล้วก็หอมตัวไข่แดงที่แบบว่า
ครับ
top อยู่ด้านบนด้วยกลับบ้านให้ใช่นุ่มแต่บางมาก
มันจะนุ่มแต่บาง มันจะนุ่มแต่บาง ข้างนอกจะกรอบนิดนึง
อารมณ์ตอนแรกอะคิดถึงโรตีคิดถึงโรตีก่อนแต่ว่ามันเป็นพิซซ่าก็คือแป้งมันนุ่มกว่าเยอะนี่ว่าแบบคนไทยน่าจะชอบรสชาตินี้นะมันเค็มแบบกำลังดีไม่เลี่ยนไปกินง่าย
อ่า อ่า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  อ่าฮะ กินง่ายมันจะกินง่ายครับ
อร่อยมากคือต้องกินอย่างนี้จริงๆนะคะอันนี้เขาทำที่จับมาให้แล้วแสดงว่าเขาตั้งใจทำ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้คิดไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมไว้ไป present เหมือนกันด้วย
อันนี้พี่เจนได้เลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนที่จับไปแล้วนะพิซซ่าสำหรับหนึ่งคน แล้วพี่มีการคัดวัตถุดิบยังไงคะแบบ
ด้วยประสบการณ์เลยก็คือไปจ่ายตลาดเองด้วยครับ ถามว่าสั่งได้ไหมทุกวันนี้มันสั่งกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ทำไมถึงไปจ่ายตลาดเพราะผมก็ยังเชื่อในตัวผมเองว่าการผมได้ไปจับมะเขือเทศสักลูกหนึ่งอะไรเงี้ยผมไปเห็นมันหน้าเชลฟ์เลยว่าแม่งมีนะอาจจะดีทั้งหมดแหละแต่ผมก็เลือกไอ้สิ่งที่สวยที่สุดในนั้นอยู่ดี
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดไหน
ตลาด61ครับ จะอยู่ที่ประชาอุทิศแถวบ้านเนี่ยแหละครับ แอปเปิลหน่อยครับ ผมเอาไปเป็น side dish เสิร์ฟกับสเต็กบ้าง เป็นของหวานบ้างครับ แล้วแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้อะไรอีก มันจะไปอยู่ในเมนูไหนเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีครับ
หลักในการเลือกวัตถุดิบของเราคืออะไร
สวยก่อนเลย อย่างแรก คิดไว้แล้วแหละว่าอยากจะทำอะไรต่อวันนี้เราอยากจะใช้อะไรทำอะไร พอถึงเวลามาเนี่ยค่อนข้างซื้อไวนิดนึงที่แบบเราอยากได้อะไรปุ๊บผมว่าจับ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 ไปเลย ด้วย sense ด้วย พอจับดูแล้วอะไรโอเคพอมันควรจะเป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ก็ดูมาคร่าวๆ แล้วก็ซัดเลยครับตอนนั้น
พ่อครัวหรือ Chef เนาะเขาจะมีร้านวัตถุดิบประจำอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราเลือกที่จะแบบไม่ได้มีร้านประจำอะไรขนาดนั้นครับ
ผมไม่อยากผูกขาดกับใครอ่ะ ผมแบบโอเคเราไม่แบบเอ้ยทำไมไม่มาร้านนี้ไม่มาร้านนี้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขา ถ้าเขาดีอะยังไงผมไปอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเขานั่นปุ๊บผมว่าอาจจะไปดูอีกที่หนึ่งคืออยากได้ของดีมากกว่า ที่จะเป็นแบบความสบายมากกว่าครับ ถ้าผมไม่ได้เลือกแล้วผมออกไป present แล้วมันเกิดพลาดที่มันแม้ว่าถึงในครัวมันจะไม่ออกมาถึงลูกค้าอยู่แล้วแค่ในครัวเราไม่อยากพูดคำว่าเสียดายอะทั้งๆที่เรามีโอกาสที่จะทำมัน แต่ถ้าเกิดเราพูดคำว่าเสียดายเมื่อไหร่คือมันก็จะมีเรื่องให้ต้องเสียดายไปอีกเรื่อยๆคือถ้ามีโอกาสได้ทำแล้วทำเลยเสียช่างแม่งดิเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่
พี่ปันคะแล้วเมนูต่อไปที่พี่ทำนี่คือเมนูอะไรคะ
เป็นคาโบนาร่าครับใส่กับเบคอนที่ผมทำเองจะได้ลอง smoke ของผมแล้วล่ะกับเมนูนี้
หนูอยู่ตรงนี้นะคะ บวกกระเด็นเดี๋ยว
<laughs> อ๋อถือมาด้วย
ไอ้หนูเอามาวางกินบนพิซซ่าได้ป่ะคะ
<laughs>
อันนี้ทำไมต้องใส่น้ำในกระทะคะ
มันเป็นน้ำพาสต้าครับในน้ำที่ต้มเส้นพาสต้าครับมันจะมี starch ที่อยู่ในแป้งครับเวลาเราต้มมันจะออกมากับน้ำที่อยู่ในหม้อนะครับพอเราเติมไปปุ๊บทีนี้มันจะมีถ้าพูดได้เห็นได้ชัดเลยคือความ creamy ความหนืดที่มันอยู่ในพาสต้าจานพาสต้าเราอะครับมันมาจากที่เนี่ยแหละคล้ายๆเจลาตินเยิ้มๆอะไรอย่างนี้ใช่มันจะมีแค่ชีสไข่แล้วก็ water pasta คาโบนาร่าครับตัวนี้จะเป็นคลาสสิกคาโบนาร่าเหมือนกับหลายๆที่เลยแต่มันจะมีความเป็นผมตรงที่ว่าเป็นเบคอนที่ผมทำเองรสชาติเขาจะเข้มกว่าเบคอนปกตินิดนึงต้องลองดูว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ อ๋ออันนี้เบคอน smoke เองใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ใช่อันนี้ทำเองเลยครับ
คิดว่า texture ของเบคอนนะมันจะแบบเหนียวเหนียวนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยมันกรอบเลยอะค่ะกรอบแบบกรุบเหมือนกินเขาเรียกอะไรอะเหมือนไปกินเบคอนแผ่นบางๆอะกรอบแล้วมันก็หอมกว่าโดยปกติออกติดเค็มไม่รู้เค็มเบคอนหรือว่าเค็มชีสหรือเปล่า
อ่า เบคอนด้วยแต่มันจะมีหวานออกปลายๆนิดนึงเบคอนของผมมันจะมีหวานเล็กๆแค่นั้นเองใช่แต่เค็มมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วในการบายใช่
หอมหอมในปากหอม smoke มากค่ะเพิ่งคือนุ่นไม่เคยกินเบคอน
ใช่
smoke มาก่อนอันเนี้ยมันชัดเลยว่ามัน smoke มากจริง
คือปกติในตามท้องตลาดมันก็จะมีเป็นเบคอน smoke แต่กลิ่นเขาจะไม่ได้ขนาดนั้นของผมก็คือจะเน้นไปเลยทางกลิ่น
ๆเป็นเนื้อหมูส่วนไหนคะ
ท้องส่วน ก่อนถึงคอครับตอนแรกเราจะเอาเป็นแก้มหมูจะเอามาทำเป็น guanciale ก็เป็นอะไรที่หายากเราก็จะใช้ท้องหมูส่วนที่ขึ้นมาหน่อย
ก็จะมีไขมัน
ทำ ใช่บางแล้วก็เป็นเนื้อที่แทรกกันพอดี
แทรก แป้งมันหนึบมากเลยอะ al dente กำลังดีมันไม่แบบเละไปเลยหรือว่าแข็งไปเลยอะค่ะแล้วก็หอมตัวชีสกับไข่ใช่ไหมไข่แดงใช่มันเคลือบแบบกำลังดีเลยอะ
อ่าฮะ ใช่มีแค่ชีสใช่ ใช่มันมีแค่ชีส
พอกินกับเบคอนนุ่มว่าแบบรสชาติมันอบอวลอยู่ในปากหอมค่ะ
โอเค
ชอบใช่อร่อยมาก
โอเคนะ ยินดีมากมาก
ขอบคุณสำหรับการนี้นะคะ
หายเหนื่อยให้ลูกค้า happy ก็หายเหนื่อยแล้วแค่คนกินโอเคก็ยินดีมากๆ Roasted Duck Breast เป็นอกเป็ด smoke ครับ มันจะไม่ใช่อกเป็ดลมควันซะทีเดียว มันจะเป็นกึ่งสเต็กกึ่งลมควัน texture รสชาติมันจะมีความเป็นแฮมเอาไป brine ในน้ำเครื่องเทศ สมุนไพรน้ำเกลือ แล้วก็เอามาลมควันในระยะเวลาสั้น แล้วค่อยเอาไปเออีกทีหนึ่งเอาไปพักในตู้อีกทีหนึ่งเพื่อให้ รสชาติทุกอย่างมันถูก develop เข้าไป แล้วก็เอามา sear ผมรู้สึกว่ามันได้กลิ่นได้ทุกอย่างมากกว่าหลาย ๆ ที่มันอาจจะไม่ทำหรอก แต่ว่าโอเค ในเมื่อผมได้ต้องใช้เตาพิซซ่าแล้ว มันก็เป็นแค่การที่เรา add เพิ่มเข้าไปได้ ก็ดี คือมันคลาสสิกอะครับ แบบนี้เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีเตา convection หรือ combi อะไร ทุกวันนี้มันไม่มี ผมก็อยากทำให้มันกลับมามีเหมือนเดิม ก็มันดีอะถึงบอกว่าร้านนี้มัน character คือการลมควัน ทุกอย่างมันจะถูกเข้าไปจบในการลมควันในเตานั้น ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำเองด้วย หมายถึงก่อเอง
ก่อเตา
ก่อเอง ใช่
เอง
ก่อเตาเอง เพราะว่าไม่ได้ว่า อยากจะทำเองเลย แต่แค่ช่างไม่ทำแล้วเราหาช่างไม่ได้ <laughs> ก็เลยแบบแล้วตอนนั้นคือแบบโอเคเราใช้เวลา 3-4 เดือนในการทำร้านมาแล้ว ถ้าจะต้องไปหาช่างเพื่อมาทำเตาอีกไม่ได้ละ มันนานไปละ เราต้องทำเองละ ตัวนี้เป็น roasted duck breast ครับ เป็นเป็ดลมควันที่ผมเอามาทำเป็นสเต็กอีกทีหนึ่ง เสิร์ฟกับซอสเป็น cognac sauce กับมันบดแล้วก็ mustard seed ครับผม เม็ดแดงๆน่าจะเป็น pink peppercorn ครับ
คอนยักนี่คืออะไรอะคะ
คอนยักมันคือเหล้าตัวหนึ่งครับ
คืออย่างแรกเลยที่พี่เสิร์ฟมาหอมมากหอมกลิ่นเป็ดมากแล้วก็นี่เป็น
มันบด
มันบดมัสตาร์ด
มัสตาร์ดมัน mustard seed ครับ
งั้นขออนุญาตเริ่มที่เนื้อเป็ดก่อนเลยนะคะที่เป็น signature ของทางร้านนะคะเอ้ยอันนี้มีความ medium rare
มันจะมีความเป็นแฮมเพราะเราถูก brine มาแล้ว เป็นการปรุงรสชาติของตัวเนื้อสัตว์อีกแบบหนึ่ง
เป็ดนี้ใช้เวลา smoke กี่ชั่วโมงอะคะอันนี้
ประมาณ2
2 ชั่วโมง
ก่อนที่ผมจะเอาไปพักใช่
ได้ค่ะ
smoke
2 ชั่วโมงของ Chef จะหายไปในปากนุ่นภายใน2 วินะคะ ไม่เหมือนเนื้อเป็ดเลยอะ
ถ้าไม่ใช่เป็ดมันจะเป็นอะไรดิ
ไม่คือปกติอะเป็ดมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเนื้อของเป็ดมันจะมีความเหนียวของมันอยู่อะแต่อันนี้คือมันนุ่มมากเลยอะเลยบอกว่าไม่เหมือนเนื้อเป็ดไม่เคยกินเนื้อเป็ดอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ตัวซอสนะคะคือมันมีความหวานเค็มกำลังดีเรากินเข้ากับเป็ดแล้วอะนุ่นรู้สึกว่ามันแบบกลิ่นหอมอยู่ในปากอะไม่เหนียวนุ่มมากอยากให้ทุกคนลองกินเพราะว่ามันไม่เหมือนเนื้อเป็ดจริงๆอะ
เหนียว อ่า
เนื้อเป็ดแต่ไม่เหมือนเนื้อเป็ดพูดไม่ถูกอะแต่มันนุ่มมาก
ร้าน ชื่อคำว่า Windy เนี่ยผมได้มาจากตอนที่ผมเล่นซิปโป้เขาจะมีมัสคอตตัวหนึ่งที่เป็นรูปผู้หญิงยืนจุดบุหรี่ที่กระโปรงเหมือนมาริลินมอนโรอะครับแล้วคือความหมายมันคือ Windy มันคือพายุใช่ไหมครับซิปโป้มันคือพายุจะแรงแค่ไหนแต่ไฟกูจุดติดเป็นความหมายที่ดี พอวันหนึ่งที่ได้มาทำร้านขึ้นมาแล้วรู้สึกเราต้องปั้นพอวันหนึ่งถ้ามันไม่มีเราอยู่แต่มาตรฐานมันต้องเหมือนเดิมอ่ะต้องให้คนรู้จักคำว่า Windy ไม่ใช่ว่ารู้จักปันมันต้องเป็นร้านที่มันอยู่ต่อตอนแรกมันเป็น Windy Fishman แต่พอด้วยความมันเป็น Fishman นะมันยาวเราก็เลยย่อให้มันกลายเป็นชื่อกลางเป็น F จุด Man คือคนจำ Windy ไม่ได้มันก็ต้องเป็น F Man นั่นแหละมันถึงจะจำได้พอวันหนึ่งผมทำอะไรขึ้นมาถ้านามสกุลนี้มันไปอยู่ตรงไหนมันคิดว่าก็น่าจะเห็นละว่ามันคือแบบเดียวกัน
ก็วันนี้ประทับใจมากนะคะ แต่ละเมนูที่ Chef เสิร์ฟออกมาค่ะ คืออย่างแรกเลยที่นุ่นสัมผัสได้คือกลิ่นมาก่อนเลยกลิ่น smoke แล้วพอกินเข้าไปก็คือมันเป็นแบบความอบอวลอยู่ในปากอะ
อือฮึ
แล้วก็บรรยากาศในร้านนี้ค่อนข้าง homey
อ่า
จริงๆอะคือ Chef เสิร์ฟแบบ fine dining มาก แต่ว่านุ่นรู้สึกว่า
รู้ถึง
มันเข้าถึงได้ง่ายกว่ามากอะ
ใช่ใช่ใช่มันบ้านเพื่อนนะ
เนี่ยหนูนั่งคุยกับ Chef แบบเหมือนนั่งคุยกับแบบ
กันเองกันเองกันเอง
กันเองเนาะพี่เนาะเพื่อน
ใช่ถ้าเกิดผมใช้คำว่า fine dining มันผมรู้สึกว่ามันเข้าถึงยากนะแล้วก็รู้สึกว่ายากที่จะเข้าไปกินเพราะในเรื่องของ budget แต่ถ้าเกิดผมเป็น à la carte เป็นร้านเล็กๆเป็นร้านทั่วไปเป็นร้านอาหารแค่ร้านหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าเขาจะเปิดใจเข้ามามากกว่า ทุกอย่างที่ผมเดินทางมามันออกมาเป็นร้านเนี่ยทุกอย่างที่ผมเรียนรู้มาทุกอย่างที่ผมเก็บมา develop ออกมามันออกมาอยู่ในร้านเนี่ยครับมันจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆมันจะค่อยๆออกมามันค่อยเป็นสิ่งที่ผมเป็นไปเรื่อยแล้วหลังจากนี้สิ่งที่ผมทำขึ้นมามันก็จะออกมาอยู่ในร้านนี้แหละครับใช่มันคือชีวิตผมเหมือนกันผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันเหมือนกันร้านนี้แม้แต่สังคมหรืออะไรก็ตามมันอยู่ที่นี่